อีกหนึ่งจังหวัดนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนั่นก็คือจังหวัดพัทลุงค่ะจังหวัดพัทลุงได้ออกประกาศเตือนในการรับมือน้ำท่วมฉับพลันและเฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงหลังฝนตกต่อเนื่องค่ะ เกิดฝนตกต่อเนื่องนะคะในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 บางพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอริมเทือกเขาบรรทัดอย่างอำเภอกงหราอำเภอตะโหมดอำเภอศรีนครินทร์และอำเภอศรีบรรพตซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำป่าไหลหลากลงสู่ลำคลองสายต่างๆอย่างต่อเนื่องและมีปริมาณที่สูงขึ้นจังหวัดพัทลุงจึงออกประกาศเตือนรับมือน้ำท่วมฉับพลันและเฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงได้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรือท้องแบนในระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2565 ตามที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะคะได้มีการติดตามคาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายนนี้จะมีมรสุมพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่งผลให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ
สำหรับจังหวัดพัทลุงพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอาจเกิดขึ้นได้ในทุกอำเภอนะครับโดยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอกงหราอำเภอป่าบอนอำเภอศรีบรรพตอำเภอบางแก้วและอำเภอเขาชัยสนทางจังหวัดพัทลุงครับได้กำชับให้ส่วนราชการเฝ้าระวังน้ำหลากติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องพร้อมปรับแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่พิจารณาความเหมาะสมในการระบายน้ำให้สอดคล้องกับการขึ้นลงของระดับน้ำทะเลเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือระบบสื่อสารสำรองเพื่อความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีต้องมีการประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนคาดว่าจะได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมในการอพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นครับ